สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านแค่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รั้วเขียวขาว สถานศึกษาที่ให้โอกาสทางการศึกษาแก่ผู้เรียนทุกกลุ่มทุกระดับชั้น ให้ผู้เรียนได้พัฒนาตามธรรมชาติอย่างเต็มศักยภาพ เพื่อผลิตผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านแค่ ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลแค่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ก่อตั้งเมื่อปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า มีพื้นที่แบ่งเป็นสองแปลง แปลงที่หนึ่ง จำนวน สิบ ไร่ แปลงที่สอง จำนวน สิบสอง ไร่ สาม งาน จัดการศึกษาระดับอนุบาลสอง ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเจ็ด คน โดยมีนายสมศักดิ์วนวาที ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแค่ โครงสร้างการบริหารงานแบ่งออกเป็น สี่ ฝ่ายประกอบไปด้วย กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานทั่วไป กลุ่มบริหารงบประมาณ และกลุ่มบริหารงานบุคคล คำขวัญประจำโรงเรียน วินัยเยี่ยม เปี่ยมวิชา กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นักเรียนโรงเรียนบ้านแค่ นายนิธินันท์จันทิมา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สอบเข้าเรียนต่อที่โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย ได้ลำดับที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายนิธินันท์จันทิมา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สอบได้คะแนนโอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิชาภาษาอังกฤษ เก้าสิบจุดหกสาม คะแนน เด็กหญิงประวันสิริพุทธรักษ์ นักเรียนชั้นป สาม สอบ เอ็น ที วิชาคณิตศาสตร์ ได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด็กชายภูริวัฒน์สิงห์นาค นักเรียนชั้นป สาม สอบ เอ็น ที วิชาคณิตศาสตร์ ได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีผลการสอบ อาร์ ที ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย จำนวน ห้า คน ผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง โรงเรียนบ้านแค่ ได้ลำดับที่ หก ของเขตพื้นที่การศึกษา โดยได้ ยี่สิบเจ็ด เหรียญทอง แปด เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดง รวมทั้งสิ้น สามสิบแปด เหรียญ